การสอบนักปราชญ์ปีศาจครั้งแรกจะจัดขึ้นในอีก3 วันข้างหน้า วันนี้ข้าจะเป็นคนอธิบายกติกาของการสอบครั้งแรก ก่อนที่จะเริ่มกันข้าจะมีการละเล่นกับทุกคน หากว่าใครสามารถรับกระดิ่งในมือของข้าได้ ก็จะสามารถขึ้นเป็นนักปราบปีศาจได้ทันที
ดี
ดีจริง
พูดจริงหรือ
แน่นอนเขาไม่เคยโกหกใคร
ๆ ใช่ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้โห
เฮ้ย
มองไม่ทันเลยนะเนี่ย
ดู
ไม่ทันเลย
ดูไม่ทันเลย
ไม่ได้แล้ว
หมดโอกาสแล้วสิ
อด
โอ้โหไม่มีโอกาส
บอกกติกาการสอบกับทุกคนก่อนเถอะ
ยินดีกับเจ้าเห็ดด้วยที่รับกระดิ่งได้ล่วงหน้า
เปิดโอกาสให้เราบ้าง
งั้นเจ้าก็เป็นแมวเหมียวน้อยของข้าวันหนึ่ง
นี่พี่สุย มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ชายคนนี้เป็นใครกัน
โรคผิวเผือกโมกูจือ ได้ยินว่าไม่มีใครยินดีกับเขา
ข้าขอถามสักหน่อยว่า กติกาการสอบครั้งแรกคืออะไร
ช่วยไม่ได้ข้าเองก็ไม่ชอบสอน งั้นจะอธิบายสั้นๆข้าไปฮัวรวมกลุ่มได้อิสระกลุ่มที่ได้มุกปีศาจจากผึ้งปีศาจ100 เม็ดก่อนจะผ่านการทดสอบ
100 เม็ดเหรอ
100 เม็ดเหรอ
เยอะไปแล้ว
แปลว่าอยากได้มุกปีศาจเยอะเท่าไหร่ก็ควรมีคนในกลุ่มเยอะเท่านั้น เอ๊ะ
อะไรกันล่ะเนี่ย
ถงถงรวมกลุ่มกับข้าเถอะด้วยฝีมือของข้าอย่าว่าแต่100 เม็ดเลยต่อให้ 1,000 เม็ดก็ไร้ปัญหา
ข้าไม่ร่วมกลุ่มกับเจ้าหรอกเจ้าไปเถอะ
หรือเจ้าจะยังจับกลุ่มกับฮูจืออีกเหรอเขายังทำเจ้าเดือดร้อนไม่พอเหรอ
เฉิงจี้เหนียน ข้ามาอยู่ครู่เดียวเจ้าก็อวดเบ่งอีกแล้วเหรอ ทำอะไรของเจ้าเนี่ย
แน่ใจนะจะไม่จับกลุ่มกับข้าเจ้าอย่าเสียใจเราถงถง
เจ้ามีสิทธิ์อะไรเรียกถงถง
โหปีศาจมาแล้ว ข้าจะยอมเมตตารับเลี้ยงเจ้าไว้ก็ได้แต่เจ้าต้องเอามุกปีศาจในตัวเจ้ามาแบ่งให้กับทุกคนใช่หรือไม่
ใช่แล้วนั่นน่ะสิจริงด้วยใช่
มาข้าจะแบ่งกับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละมา
เอาละดูแล้วทุกคนสนใจกันไม่น้อยอีก3 วันให้หลังเจอกันที่เขาไปหัว